แล้วนะครับนะ ดังได้ไม่เป็นไรนะครับก็เทอมนี้ เทอมนี้นะครับที่เราจะเรียนกันคือการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic ซึ่งเป็นภาษาที่ เห็นภาพมากกว่าภาคเรียนที่แล้ว ภาคเรียนที่แล้วเราภาษา C ใช่ไหมครับเป็นหน้าจอมึนๆดำๆตัวอักษรสีขาวอยู่แค่นั้นแหละแต่เทอมนี้จะมีภาพมีทั้งมีปุ่มมีอะไรโอ้โหอลังการมากนะครับระบบออดที่โรงเรียนใช้ถูกเขียนด้วยภาษา Visual Basic นะครับไอโปรแกรมต่างๆที่ครูทำขึ้นมาเนี่ยก็ Visual Basic นะครับในการ ใช้งานโปรแกรมจับเวลาจำได้ไหมเทอมที่แล้วที่ครูจับเวลาแล้วมีเสียงปิ๊ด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 ตู้มนะ นั่นก็ Visual Basic ในการทำนะครับทีนี้ เราจะใช้งานมาได้อย่างไรทุกคนดูที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับถ้า ถ้าเครื่องไหนมีไอคอนที่จะ ใช้งานคือตัวนี้ มีไหมครับ เครื่องไหนไม่มีบ้างเอ่ย วิธีเข้าอันแรกคือผ่านไอคอนบนหน้าจอเดสก์ท็อปใช่ไหมครับคือสัญลักษณ์แบบนี้แหละ Microsoft Visual Basic Version หกจุดศูนย์ หรือเรียกย่อๆว่า วี บี โอเคไหม วี บี อ่านี่ไง V แล้วก็ B วี บี หก ถ้าเขาถามว่าเรียนเขียนโปรแกรมภาษาอะไร วี บี ไอ้ยาจ้าบนะครับจ้าบเลย เอาโอเคนี่คือวิธีเข้าแบบแรก ถ้าไอคอนบนหน้าจอไม่มี ทำอย่างไร เข้าวิธีที่สองไปที่ Start โปรแกรมมองหาคำว่า เนี่ย Microsoft Visual Studio หกจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็เลือกที่ นี่ โอเคจะเข้าวิธีการไหนก็ได้ตอนนี้ทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยครับ ครับผม จะเข้าผ่านหน้าจอเดสก์ท็อปหรือผ่านเข้าที่ศูนย์รวมโปรแกรมของเราเปิดได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวกูเปิดด้วยนะครับ เลิกๆเข้ามา แถวหน้ายังไม่เปิดเลยนะแถวหน้านะแถวหน้านะครับ ยังนะ ยังมีกระจกวิเศษช่วยท่านได้ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว เห็นไหมมีสีสันไหมครับ จากเทอมที่แล้วมันไม่รู้อะไร นะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว ทุกครั้ง ทุกครั้งที่จะมีการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่ Visual Basic จะถามเราว่า แอปพลิเคชันที่คุณจะเขียนขึ้นมาเนี่ยเป็นประเภทไหน มันจะให้เราเลือกได้เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเรามึนๆตอนนี้ เราเลือกที่ Standard แปลว่าอะไรครับ มาตรฐานไหม แปลว่ามาตรฐานใช่ไหม เราเลือก Standard อี เอ็กซ์ อี ครับ แล้วก็เลือก Open ครับ Standard อี เอ็กซ์ อี จากนั้นคลิก Open ทุกครั้งที่ครูว่าเปิด วี บี ขึ้นมา เราจะทำตรงนี้อัตโนมัติเลยนะครับ นะ คลิก Standard อี เอ็กซ์ อี Open นะครับ อ้าว Open จัดการด้วย นี่ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ คลิกบนหัวเลื่อนได้เลยตรงนี้นะครับ หรือ หรือ
ยายเราเรือไหม
หรือ หรือคลิก หรือคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมนี่เพื่อขยายนะครับ อ่าตอนนี้ทุกคนขยายดูครับ ลองขยายดูอ่า ทีนี้ ทีนี้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนดู หน้าจอโปรแกรม เห็นไหม ข้างบนคือเมนูที่มักใช้บ่อยๆ นะครับ ที่มักใช้บ่อยๆ ตรงนี้คือพื้นฐานอยู่แล้วเหมือนใช้ Word นะครับ ฝั่งซ้ายมือส่วนที่สอง ตรงนี้คือ Toolbar นะครับ เป็น Object ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการสร้างโปรแกรมขึ้นมา นะ ส่วนที่สามคือตรงกลางครับ ตรงนี้เราไว้ออกแบบทั้งหมด เราอยากให้โปรแกรมเราออกมาหน้าจอเป็นอย่างไร ก็จัดได้เลย ส่วนที่สี่ครับ อันนี้เขาเรียก property เอาไว้จัดการค่าต่างๆ นะ จะเริ่มซับซ้อนขึ้นนะครับ อ่า อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ทุกคนครับ ตอนนี้เห็นปุ่มเหมือนปุ่มเพลย์ข้างบนไหมตรงนี้ ทุกคนลองกดไอ้ปุ่มนี้ดูครับ ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร
หายไปเลย
อ่า หัวข้างบนขึ้นว่าฟอร์มเท่าไหร่ครับ อ่าเดี๋ยวครูรันด้วยนะครับครูกดตู้ไป นี่ ขยายได้เห็นไหม มันคือฟอร์มหนึ่ง นี่คือหน้าโปรแกรมเราแล้วนะครับเนี่ย แต่ก่อนต้องโอ้โห พิมพ์กันยาวใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนโปรแกรมตัวแรกของเราก่อนนะครับ หลักการทำงานของ Visual Basic เขาเรียกว่า จี ยู ไอ Graphic User Interface ติดต่อผู้ใช้ผ่านกราฟิกนั่นเองนะครับอ้าวทีนี้วิธีการปิดหน้าจอนี้ทำได้สองแบบนะครับ จะกดกากบาทตรงนี้ก็ได้ หรือปุ่ม stop ตรงนี้ก็ได้นะครับ มีความหมายเท่ากัน แต่ในกรณีโปรแกรมติดบั๊ก คือ close ไม่ได้ตรงนี้ให้กด stop นะครับหยุดเลย เดี๋ยวนะอ้าวทุกคน stop ครับออกมา เดี๋ยวโปรแกรมแรกของเราเดี๋ยวเราจะขยายตรงนี้เราขยายได้นะครับเราขยายได้ นะ ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนคลิกคลิกครั้งเดียวนะที่ฟอร์มหนึ่งเห็นไหม คลิกที่ฟอร์มหนึ่งเดี๋ยวครูบอกว่าเราจะทำการเปลี่ยนหัวข้างบนนี้ก่อน จำไว้เลยนะครับ จะแก้อะไรคลิกที่วัตถุนั้น ของ วี บี นะจะแก้อะไรคลิกที่วัตถุนั้นตอนนี้เราจะแก้ฟอร์มใช่ไหมครับเราคลิกที่ฟอร์มนะครับ เมื่อคลิกแล้วดูด้านขวามือครับผม เห็นไหมหัวข้างบนนี้มันชื่อว่า property ของ ฟอร์มหนึ่ง นะครับทีนี้ทุกคนดูครับตอนนี้มันชื่อว่า name เห็นไหม name มันชื่อว่าฟอร์มหนึ่งนะ โอเคนะครับ ตัวที่รับผิดชอบด้านบน เห็นไหมตามหัวเว็บต่างๆมันจะมีใช่ไหมครับตรงนั้น ใน วี บี หรือวัตถุของฟอร์มเนี่ยคือ caption นะครับ caption เห็นไหมคำนี้ คำในกรอบสีสีเหลืองเอ้ยสีเขียวตรงนี้ให้เราทำการแก้ไขเลยครับเป็นของเรา ฝึกเขียนโปรแกรมครั้งแรก ของชีวิตโดยบลาบลาบลาไป
แก้แก้ในกรอบเขียวเลย
อ่าในกรอบเขียวเปลี่ยนจากฟอร์มหนึ่งเป็นของเราเลยครับฝึกเขียนโปรแกรม ตัวแรกของชีวิตโดย นายปีเตอร์ฮอปเลขที่นี้ห้องนี้โรงเรียนจัดไป
โปรแกรมครั้งแรกเนี่ย เนี่ย โปรแกรมอะไร
ให้เราคลุมดำนะครับแล้วก็พิมพ์เลยฝึกเขียน
โปรแกรม
ถ้าใครไม่ได้ stop หรือยังครับ ต้อง stop ก่อน
โปรแกรมครั้งแรก
เอาข้อความนี้ไม่ได้ fix ครับแต่ขอให้มีเลขที่แล้วก็ชื่อของเราไว้โรงเรียนด้วยเผื่อใครจะ capture ไปโพสต์ผ่าน Facebook นะครับ อ่า
ถ้าเจอโปรแกรมก็
ฝึกเขียนโปรแกรมครั้งแรก ของชีวิตแป๊บนึงครับ โดย ครูพลากร นาย
โดย Palakorn ใช่ไหม
โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาสองใส่ชื่อเราลงไปนะครับใส่ชื่อเราลงไป
โดยแล้วก็ชื่อ
นะ
โดยที่อะไร
ครับผม
นอกจากนามสกุลเนี่ย
อ่านะครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วในช่องแคปชั่นนะครับเราสามารถทดสอบโปรแกรมเราโดยการกด run โปรแกรมนะครับโดยใช้กดปุ่ม นี้นะครับอ่าลองกดดูนะครับ นะนะครับนี่ก็คือโปรแกรม ตัวแรกของชีวิตนะครับ ทุกครั้งที่เขียนโปรแกรมที่ครูให้ภารกิจ นะครับใส่ข้างบนนี่เลยอัตโนมัติ นะ ใครมาเป็นฟอร์มหนึ่งก็ขอคะแนนคืนบางส่วน นะครับแสดงคุณไม่เก๋าพอ โอเคไหมนะครับ วิธีการรันที่สอง ถ้าเราไม่กด play นี้กดปุ่ม เอฟ ห้า ครับ ดูนะ เลื่อนมือไปกดปุ่ม เอฟ ห้า ครับ เนี่ยครับ โอเคไหม โอเคนะ อ่า
นะครับครับไปเลย ดูรอย
อ้าวต่อไปต่อไป ต่อไป เสียดายมากโปรแกรมนี้ จะ save หรือยังฝึกสองสร้างหรือยังครับกล่องฝึกสองคนที่เพิ่งย้ายเครื่องกี่คนเมื่อกี้ สร้างฝึกสองรอไว้ด้วยนะครับ
สอง
ส่งครับส่ง
อาจารย์ก็หกสองเลย
ครั้งแรกครั้งแรกที่เรา save เนี่ย ทุกคนฟังก่อนนะ ครั้งแรกที่เรา save นะครับเราสามารถกดรูปดิสได้เลย เห็นไหมขอรับ
ก็ใจที่หัวเลย
เอากดเลยครับกดเองครับ หนึ่งสองสาม ตุ้ม ไปไม่ถูกเลยโปรแกรมถามครับว่า งานของคุณจะเก็บไว้ตรงไหนครับ ไปหา ฝึกสองของเราให้เจอครับ อ่า เดี๋ยวครูไปสร้างฝึกสองรอก่อนนะครูยังไม่ได้สร้างฝึกสอง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงไปพร้อมๆกันเดี๋ยวมั่ว กลัวครูด้วย เดี๋ยวครับแป๊บนึง อ่า เดี๋ยวงานเรานะครับเราจะเอามาเก็บตรงนี้ นะครับเราจะมาเก็บตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาเซฟลงตรงนี้ฝึกสองนะครับฝึกสอง โอเค เดี๋ยวครูเลื่อนไปหาฝึกสองก่อน โปรแกรมถามว่าฟอร์มแรกจะใช้ฟอร์มหนึ่งไหม ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับเดี๋ยวมั่วกด save เลยครับ แต่ต้องแน่ใจว่าอยู่ที่ฝึกสองแล้วนะ ใครอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันพลาดนะ มันจะกองถึงตึงเลยทีนี้มั่วเลยนะครับ ฝึกสองแล้วก็กด save เลยครับ กดครั้งที่หนึ่งนะตุ้ม พอกดแล้วมันจะขึ้นมาอีกเป็นโปรเจกต์หนึ่งไหม เราก็ ครับครับก็ได้ครับกด save เลยครับ
เย้เย้โอ้ยอะไร
มันถามว่า มันถามว่า คุณต้องการ เซฟอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตรงนี้นะครับ add ไปไหมเราไม่ต้องยุ่งกับมันครับตอบ
No.
no อย่ากด yes นะกด yes รับผิดชอบตัวเองนะครับ
Yes.
ไปตอบไม่ถูกนะตอบ no โอเคเดี๋ยว ตอบ ทุกคนลองกลับมุมกล้องกลับไปที่โฟลเดอร์ฝึกสองครับเกิดอะไรขึ้น ไปดูซิฝึกสองของเรา มีไฟล์เกิดขึ้นกี่ไฟล์ครับ สามไฟล์ โดย ไฟล์หลักที่เก็บงานใหญ่ๆเลยอยู่ตรงนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ นะครับ
One.
แล้วถ้างานของเรามีหลายฟอร์ม ฟอร์มนี้จะเยอะขึ้นปริมาณฟอร์มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่เดี๋ยวทุกครั้งจะเล่นแค่หนึ่งฟอร์มก่อนเดี๋ยวหลังๆจะสองฟอร์มไปเรื่อยๆหลังจากนี้จะเป็นนักทำฟอร์ม โอเคไหมทำฟอร์มทำฟอร์ม อ้าวกลับมาที่หน้า Visual Basic ครับ อ่า Visual Basic ต่อ เดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่มเติมความสวยงามให้กับโปรแกรมของเรานะครับ ทุกคนสามารถปรับสีพื้นหลังได้นะครับตรงฟอร์มหนึ่งเนี่ยทุกคนลองคลิกที่พื้นหนึ่งครั้งนะครับ อย่า double click นะถ้า double click มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหม
โอเคครับ
ทุกคนลอง double click เอาทุกคนเลยให้เจอ error นะทุกคนลอง double click ครับ เห็นไหม จำได้ไหมชะตากรรมเทอมที่แล้ว
ได้เรื่อง
ครับ วิธีการสลับไปหน้าโปรแกรมกับหน้าออกแบบมันจะทำงานของส่วนนะติดต่อผู้ใช้ใช้ สวยๆแต่ เบื้องหลังทำงานด้วย source code นะครับ วิธีสลับกลับไปกลับมาระหว่างสองอันนี้ให้ใช้สองปุ่มนี้นะครับนี่ทุกคนลองกดเล่นดูก็ได้อ้าวลองเลย ลองกดดูครับออกแบบเขียนโปรแกรมออกแบบเขียนโปรแกรมเด็กๆบอกว่าอยากออกแบบอย่างเดียวไม่เขียนโปรแกรมได้ไหม นะครับอ้าวเดี๋ยวครูลองสลับดู เอออยากร้อยอยากร้อยนะ อ้าวโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น Object ตัวแรกกันทุกคนครับ โปรแกรมมันต้องสื่อความหมายใช่ไหมว่าโปรแกรมจะทำอะไร เดี๋ยวเอาสักห้านาทีก่อนนะ อ้าวทุกคนกดตัว A ครับกดตัว A กดตัว A นะ เมื่อกดตัว A แล้ว ตัวนี้ชื่อเครื่องมือว่า Caption เอ้ย Label นะครับโทษที Label จากนั้นครับให้เราทำการลากตรงนี้ครับ นะ กดตัว A คือ Label นะครับ Label Label ลาก โอเคไหมมันจะได้มีคำว่าอะไรเกิดขึ้นครับ Label เท่าไหร่ Label หนึ่งแสดงบอกว่าโปรแกรมบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวกูลากด้วย คลิกแล้วก็ลาก Label หนึ่งโปรแกรมบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณได้ใช้งาน Object Label เป็นตัวที่หนึ่งนะครับมันสื่อความหมายให้เรารู้นะ มันจะสำคัญยังไงดูขวามือครับตรง property ตรง name นะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ชื่อว่า label หนึ่ง ชื่อ label สามารถเปลี่ยนได้เราจะอาจจะเป็น label ครูต้นก็ได้ label พลอยก็ได้ label มุกตาก็ได้นะอ่านะ ตัดไปนะครับก็คือ นะครับ คืนนี้ไม่ทำงานได้เพราะไม่มีมุกตานะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ให้พวกเราทำการเปลี่ยนเปลี่ยนข้อความ อยู่ที่ไหนครับ แคปชั่นเหมือนเดิมไหม อ่าเปลี่ยนครับเปลี่ยนว่า ฝึกเอาเหมือนข้างบนเลย ฝึกเขียนโปรแกรมโดยว่าไปครับ
ครั้งแรกเลยตั้งแต่
ครับผม เอาคลิกที่ label หนึ่งนะครับเปลี่ยนที่แคปชั่นกูก็ โปรแกรมแรก ของชีวิตแหม โดยครูต้นแล้วกันนะครับสั้นๆทุกคนดูนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนิ้วเดียวเที่ยวทั่วแป้นแล้วใช่ไหม นะครับ ดอชดาอยู่ไหนกำลังอยู่ไหนหากันเจอหรือยัง นะครับ โปรแกรมแรกของชีวิตโดยครูต้นนะครับ ทุกคนดูนะ ตรงนี้เนี่ยสังเกตมันจะมี กรอบอยู่เห็นไหม ตรงนี้คือเราสามารถที่จะ ขยายได้ นะครับขยายได้ เพราะในกรณีที่เราปรับให้อักษรมันใหญ่กว่านี้ นะครับแล้วปรับยังไงปรับอักษรให้ใหญ่ปรับสีให้สวย นะครับวิธีการครับ จะปรับอะไรคลิกที่วัตถุนั้นก่อนตอนนี้เราจะปรับ label หนึ่งใช่ไหมครับคลิก label หนึ่งก่อนแล้วดู property ขวามือนี่ไง นะครับ มองหาคำว่า four color ครับ ปรับได้เลยครับสีจะปรับฟอนต์ก็ฟอนต์เนี่ยครับปรับได้เลย เราสามารถปรับตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองปรับดู ดูเอาตรง palette นะครับ palette ก็ปรับสีได้ตรงนี้สีสวยๆเอาสีชมพู หวานแหวว ปรับฟอนต์หน่อยสิ ตัวหนา อ่ายี่สิบสี่ โอเค ถ้ามันแสดงไม่พอเราสามารถขยายกรอบตรงนี้ออกได้ นี่ลองรันดูซิ เยี่ยม อ่าครูรออยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาต stop โปรเจกต์ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนพื้นหลัง นะครับ พื้นหลังของฟอร์มเราสามารถปรับแต่งได้ถ้าบางคนบอกว่าสีนี้ไม่ชอบโปรแกรมเราเป็นโปรแกรมสมมติขายสลิมสมมตินะ โอ้สีมันต้องสดใส วิธีการ คลิกที่ฟอร์มไม่ใช่ที่ Object นะครับไม่ใช่ที่ Label นะคลิกที่ฟอร์มมองหาคำว่า Back Color นะครับเปลี่ยนได้ นี่ นะ นะครับคลิกที่ฟอร์ม ดู property back color นะครับเปลี่ยนได้เลย เช่นเดียวกัน label หนึ่งถ้าจะปรับสีพื้นหลังไปที่ back color เหมือนกันนะครับ นี่ถ้าบอกจะให้สีคล้ายเคียงกัน อันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับนี่ โปรแกรม ถ้าทำสมมติตอนนี้ได้เยอะแล้วนะครับอย่าลืมกดรูปดิสด้วยนะรูปดิสนะครับรูปดิส รูปดิสนะครับ ต่อไปก่อนที่จะให้ส่งนะครับเดี๋ยวครูให้ภารกิจ เดี๋ยวให้พวกเราทำการเพิ่มข้อมูลไปนะครับ ชื่อเล่น เบอร์โทร อีเมลครับสามอัน
เราไม่ได้แล้ว
อ้าวก่อนส่งนะครับ ให้เพิ่มชื่อเล่น เบอร์โทร อีเมล ครับ จะเอาเฟซได้ไหมไม่ต้องนะเอาแค่นั้นพอ เมื่อทำเสร็จแล้วเอาหนึ่งสอง สามอย่าลืมกด save สี่ นะครับสี่ตรงนี้นะ ฝึกสองครับไม่พอกดปั๊บมันจะไม่ถามแล้วเพราะเรามันจะไปทับของเดิมแล้ว หนึ่งชื่อเล่นครับ สองเบอร์โทรสามอีเมลครับ นะครับแล้วก็กดที่สี่รูปดิสเมื่อรูปดิสเสร็จแล้วก็ทำการ zip โฟลเดอร์ฝึกสองแล้วส่งขึ้นมาที่เดิมนะครับ โอเคนะนี่คืองานภารกิจของสัปดาห์นี้ โอเคเริ่มเลยครับ อ้าวครูไม่ได้อัดเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวครูพูด ทีนี้ เมื่อพวกเราเซฟแล้วนะครับก่อนที่จะ zip นะพวกเราต้องปิดโปรแกรมนี้ก่อนนะ นะครับก่อนที่เราจะใส่กล่องใช่ไหมเพื่อยัดลงแพ็คมาส่งครูเนี่ยต้องปิดโปรแกรมก่อนนะแล้วก็ค่อย zip นะครับไม่งั้นเดี๋ยวโปรแกรมมันจะงงเนาะ เนี่ยกดข้างบนนี้ได้เลยครับ นะ ตอนก่อนจะส่งนะแบบเสร็จแล้วจะส่งครูนะก็ปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวครูปิดนะครับเดี๋ยวครูจะมองให้ดูปิด แล้วก็ครูไปที่ฝึกสองนะครับครูก็คลิกขวาแล้วก็เลือกวิลลานะครับเพิ่มเข้า แล้วก็เอา ฝึกสองตัวนี้ส่งเข้าสู่ระบบนะครับตามหน้าเว็บของ ครูนะครับก็เพียงเท่านี้ก็จะได้งานเกิดขึ้นสองชิ้นนะครับ